กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ มาครับคลิปนี้ครับ เราจะมาลุยเปิดแพ็ค POTW กันครับ โอ้โห เป็นแพ็คของทีมชาตินะครับอาทิตย์นี้นะ นี่ครับ POTW นะครับ National นะครับ วันที่ 19 20ปี 2023 นะครับ แพ็คนี้เป็นแพ็คทีมชาติล้วนๆนะครับ มาอีกแล้วครับ ท่านประธานครับคีเลียนเอ็มบัปเบ้ครับโอ้โหร่างนี้เป็น LWF นะครับทุกคน ปีกซ้ายนะครับ Prolific Winger นะ ปีกซ้ายหน้าเป้า ปีกขวาเล่นได้หมดนะครับ ก็ท่านประธานนะครับน้องๆ <laughs> ร่างนี้ถ้าใส่ทีมจะตันอยู่ที่ตันที่อยู่ที่ 100 นะครับ ก็ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับสำหรับเอ็มบัปเบ้นะครับ รู้สึกร่างนี้ speed โคตรจะแบบ นะ ดูเอานะครับ ทั้ง speed ต้นแล้วก็ <laughs> speed นะครับ โอ้โห อย่างเอา แค่ตัวแบบธรรมดาก็จะวิ่งไม่ค่อยทันกันอยู่แล้วนะ และร่างนี้คือ speed โคตรเยอะนะครับ ตัวต่อมาครับอีคายกูโดกันครับ DMF จากเยอรมันนะครับ ร่างนี้เป็น box to box นะครับทุกคน ตันอยู่ที่ 95 นะครับ และนี่ครับ พี่โรนัลโดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับ เป็น goal poacher นะครับ เล่นได้หมดเลยนะด้านหน้านะครับ เล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาหน้าเป้านะครับ หน้าต่ำเล่นได้หมดกลางรุกก็เล่นได้นะครับ ก็ร่างนี้นะครับรู้สึกจะ มีจบสกอร์นะครับหน้าของเขาจะเหมือนเดิมนะ ความคมนะครับ แล้วก็เรื่อง heading นะสำหรับโรนัลโดนะครับที่เด่นๆนะ ส่วน speed ก็ลดไปตามกาลเวลานะครับทุกคน อายุเยอะแล้วนะครับ balance ก็เหลือ 68 นะ stamina ก็ 74 นะครับร่างนี้นะ นี่ครับ มี heading ครับ knuckle shot ครับ long range shooting ครับ ก็ fighting spirit ก็มานะครับ ตัวต่อมาครับ เป็นปีกขวาจาก เบลเยียมเนาะใช่ไหมเบลเยียมนี่ครับลูเก้อะไรเนี่ยลูเก้บากิโอครับอ่านผิดขออภัยนะครับ เป็นปีก prolific winger นะเล่นได้ซ้ายขวานะครับเท้าซ้ายนะครับ เล่นได้ซ้ายขวาเลยนะ dribbling นะครับ น่าจะโดดเด่นที่ความ speed เนี่ย ความเร็วนะครับ 98 95 นะครับ โอ้โห จี๊ดจัด จะต้องไป เอาไปเล่นด้านขวานะครับ แล้วก็เอ็มบัปเบ้อยู่ด้านซ้ายนะครับ เออวิ่งกันมันเลยนะครับอเมริกลาป็อกนะครับเซนเตอร์แบ็กจากสเปนนะครับร่างนี้เป็น The Destroyer นะครับ ก็เป็นเซนเตอร์สายรับอยู่แล้วนะครับสำหรับอเมริกลาป็อกนะ skill มาเต็มนะครับกองหลัง skill แย่งหม่ง man marking นะครับ heading ก็มานะครับ ตัวต่อมาครับโอตาเมนดี้เอ้ย นี่เล่นบอลหรือว่าเทควันโดครับเนี่ยโอ้โหท่าพี่แกก็เท่เกินนะ The Destroyer นะครับ เซนเตอร์จากอาร์เจนตินานะครับดุดันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะดูดิดุดันที่ 94 นะครับ tackling 89 อ่ะโอ้โห โหดจัด jumping 89 นะครับ ความแข็งแกร่ง 87 นะครับ เอาเรื่อง โอ้โห skill กองหลังเพียบนะครับ แถบล่างก็ ไม่ต้องไป <laughs> สนใจได้ไหมครับเดี๋ยวแม่งก็มาอีกนะครับ คลาสซันนะครับ จากสวีเดนนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับจากทีมชาติอะไรนะกรีซไหม ทีมชาติกรีซนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะ defensive นะครับ วิลสันนะครับจากเวลนะครับเป็นหน้าต่ำนะเด็กอยู่ไหมตัวนี้รู้สึกจะเป็น เด็กปั้นจากเวลนะทีมชาติเวลนะครับเป็น hole player นะครับร่างนี้โอ้โหเล่นได้หลายตำแหน่งนะด้านหน้าเล่นได้หมดเลยนะครับยกเว้นหน้าเป้านะครับทุกคน ว้าวครับพลังก็สวยๆอยู่เหมือนกันนะ80ขึ้นกับหมดนะครับที่เด่นๆนะ นะครับ80ขึ้นหมดเลยนะครับโอ้โห ball control 88นะ เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ hole player เป็น ปีกต่ำนะครับ จากสวีเดนเหรอได้ไม่ใช่สวีเดนเดนมาร์กนะครับ เป็น hole player นะ ตำแหน่งจริงๆของเขาเล่นเป็นปีก LMF นะครับปีกต่ำด้านซ้ายนะครับ เล่นแบ็กซ้ายได้นะครับแล้วก็เล่น ปีกขวา ปีกต่ำด้านขวานะครับปีกสูงด้านขวาได้เอ้างงวะเดี๋ยวนะถนัดเท้าไหนเนี่ยเท้าซ้ายใช่ไหม <laughs> เท้าซ้ายเล่นแบ็กซ้ายได้เล่น ปีกต่ำได้เล่นปีกต่ำด้านขวาได้ด้านซ้ายได้ปีกสูงด้านขวาได้แต่ว่าเล่นปีกสูงด้านซ้ายไม่ได้วะงงวะ <laughs> มายังไงวะเนี่ยเป็น hole player นะครับร่างนี้นะ ก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรครับ นึกว่าสโบสไลนะ <laughs> ฮังการีนะครับนึกว่าเป็นสโบสไลมาอีกแล้ว hole player โอ้ย hole player เยอะนะครับแพ็คนี้นะ3ตัวเลยนะครับ ก็แน่นอนครับที่อยากได้นะแถบบนนะครับเอ็มบัปเป้ครับแล้วนี่โรนัลโดนะเป้าหมายอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าหมดสัญญาไปหมดแล้วนะโรนัลโดของผมที่มีนะครับจะมาลองเล่นดูครับร่างนี้จะเป็นยังไงนะ โอ้โหใครดีเนี่ยเอ็มบัปเป้โรนัลโด2ตัวนี้พอนะครับมา เปิดฟรีกันก่อนครับครั้งแรกนะครับ ไปครับเปิดฟรีครั้งแรกครับ มา โปรตุเกสเอ้ยไม่มีอันนี้เนี่ยนะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ลีกอะธงนะครับไม่มีธงทีมชาตินะ ก็จะเป็นเปื่อยๆนะมี5ดาวผมไม่ได้ดู5ดาวกี่ตัว5ดาวหมดเลยปะ ถ้าเสื้อแดงก็พี่โดนะครับ โอตาเมนดี้ เวรกรรมมาทำไมวะเนี่ย โอตาเมนดี้ครับ ตัวแรกครับโอ้โหลืมกดสูตรเดี๋ยวเมื่อกี้ แหมไปทักเล่นแบบท่าเทควันโดหน่อยมาเลยนะครับ ของฟรีคือโอตาเมนดี้นะครับทุกคนโอ้โห มาทำไมก่อนนะครับ มาครับ100ทองแรกครับ เปิดได้คนละ300เหมือนเดิมนะครับทุกคนเดี๋ยวผมกดสูตรก่อนนะ ไอตัวที่ไม่อยากได้เราก็กดไปเลยนะครับ กดให้หมดนะที่ไม่อยากได้นะครับ กุนโดกันมีแล้วนะ มา โรนัลโดเอ็มบัปเป้ต้องมาสักตัวอะ ผมว่าต้องมาสักตัว ทุกคนว่าไง มันต้องมาสักตัวนะครับมาครับ100ทองแรกไป ต้องมาสักตัวครับเอ็มบัปเป้กับโรนัลโดนะแต่อยากได้โรนัลโดนะจริงแล้วนะผมอยากได้โรนัลโดมากกว่านะ โรนัลโดผมหมดสัญญาไปแล้วนักเตะก็เริ่มหมดสัญญาไปแล้วนะครับ เอามาดูซิว่าจะเป็นไงร่างนี้โดไหม สีแดงแต่ว่าไม่ใช่พี่โดว่ะ โอ้โหทีมชาติเวลนะครับ ไอ้หนู วิลสันนะครับ hole player นะหน้าต่ำนะ เสื้อแดงแต่ว่าไม่ใช่พี่โดว่ะ โหแดงกี่ตัวเนี่ยเดนมาร์กเหรอ <laughs> แดง4ตัวนะครับในแพ็คโอ้โหแล้วจะลุ้นยังไงวะเนี่ย มีเดนมาร์กแล้วก็มีฮังการีอีกนะครับ ไอเวลออกไปแล้ว1ตัวนะครับ สีแดงนะเสื้อแดงนะครับ มาครับร้อยทองที่2แล้วสีขาวก็เยอะซะด้วยนะโอ้โห เอ็มบัปเป้กับฝรั่งเศสก็สีขาวเยอรมันสีขาวนะครับเบลเยียมสีขาว มีลาป๊อกก็ออกฟ้าๆนะ โอ้โห มาครับร้อยทองที่2เปลี่ยนน้องแพ็คดีกว่า ไปครับ ขอโดตัวเดียวพี่โดตัวเดียวพอ เอามาเล่นหน่อยนะพี่โดนะ มันได้ลุ้นตรงที่มันไม่มีธงทีมชาติด้วยไง คือมันต้องลุ้นตอนที่นี่เลยนะครับเนี่ยตอนนี้เลยสีแดงไหมโอ้โหเวรกรรม โอ้ มาอีกแล้วทุกคน ประตูมาอีกแล้ว อะไรวะ เป็นอะไรกับประตูมากไหม เปิดทุกอาทิตย์ได้ทุกอาทิตย์นะครับประตูเนี่ยโอ้โหเกินไป นะ โอ้โหตายประตูมาแล้วทุกคนดูดิ แม่ง ตัวล่าง2ตัวติดนะครับ แล้วข้างบนไม่ออกเลย อะไรวะครับเนี่ย ไม่มาเลยเหรอเอ็มบัปเป้โรนัลโดไม่มาเลยเหรอ โอ้โห ร้อยทองสุดท้ายแล้วทุกคน มีหลอกกันหน่อยมีหลอกกันหน่อยครับ ไปครับครั้งที่4กดเลย มา โรนัลโดโรนัลโดโรนัลโด มาหน่อยนะพี่โดมาหน่อย พี่โดมาหน่อย โอ้โห เวน
Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look
คือแม่งไม่ต้องลุ้นเลย 4 ดาวจบนะครับ 4 ดาวจบ เกินไปนะ ออกแถบล่างหมดเลยนะครับ 3 ตัวสุดท้าย โอ้โห เกินไปมั้ง คือแถบบนจะไม่ให้ออกให้เลยว่างั้น เกินไปนะครับ ดู โอ้โห ตัวแรกก็โอตาเมนดี้มาดีๆนะครับ แถบบนนะ เดี๋ยวดูครับที่เหลือ3ตัว ออกแม่งแถบล่างติดกันหมดเลยนะ โอ้ เซ็งนะครับ โคตรเซ็งเลยทุกคน ก็เป็นไงครับสำหรับแพ็กทีมชาติที่นี้ครับ ใครได้โรนัลโด เอ็มบัปเป้บ้างทุกคน โอ้โห ดีใจด้วยนะครับ ผมแม่งอะไรวะเนี่ย เปิด <laughs> ประตูมาอีกแล้วอะ แล้วออกแถบล่างหมดเลยนะครับ แล้ว4ดาว โอ้ตาย เปิด4ครั้งไม่มาทั้งโรนัลโดทั้งเอ็มบัปเป้นะครับ เซ็งโคตรเซ็งนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาไปรู้กันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสำหรับ POTW นะครับ สวัสดีครับ เซ็งโคตรเซ็งทุกคน เซ็งจริง <laughs> อยากเล่นพี่โด้นะ แม่งหมดอายุไปแล้วด้วยพี่โด้ผม